สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็อยู่ในรายการบ่าวคู่พาเลาะเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้บ่าวคู่พามาเลาะทาง
น้ำยืนน่าจะรวย
มื้อนี้มุ่งหน้าเข้าสู่ เขตแดนภูเขานะครับหรือว่าเขตแดนกันไทยลาว
ในโซนของอำเภอน้ำยืนครับ
ครับมื้อนี้เข้าสู่ ธรรมชาติเต็มร้อยครับ ป่าไม้เขียวขจีสวยงามร่มรื่นครับ หลายท่านที่อยู่ในเมืองบ่มีโอกาสได้เข้ามาเที่ยวชมก็ติดตามคลิปของบ่าวคู่ได้ครับ จะพยายามสรรหาธรรมชาติสีเขียวสดใส ดูแลสดชื่นเย็นสบายตามาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ มื้อนี้มีจุดหมายปลายทางไปที่วัด น้ำตกถ้ำบอนนะครับกำลังดังครับกำลังดังในโลกโซเชียล นะครับภายในวัดมีหยังแหน่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพร้อมกันครับ ตอนนี้ก็เป็น สภาพหรือว่าบรรยากาศเขียวๆของต้นหมอกต้นไม้ครับ ฤดูฝนต้นไม้ก็เขียวงามครับทางไปก็จะมี ทางขรุขระแหน่มี ทางคอนกรีตแหน่นะครับเป็นระยะตรงใดอันตรายเพิ่นก็ใส่คอนกรีตครับ แต่ก็ถือว่ารถเก๋งก็สามารถไปได้นะครับรถเก๋งสามารถไปได้แต่ถ้าผู้บ่คล่องก็ บ่แนะนำนะครับเพราะว่าบางจุดก็เป็นโค้งหักศอกขึ้นเนินลงเนิน นะครับ ต้องใช้ความ สามารถหรือว่าใช้ความชำนาญในการขับรถขึ้นภูเขาครับ
น้ำตกถ้ำบอน โอ้ เพราะฉะนั้นพ่อเขาบอกว่ารถเก๋งมาไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นสะพานครับ สะพานข้ามไป วัดถ้ำบอนครับ เป็นสะพาน โค้งเหล็กครับแต่ว่าพื้นนี่จะเป็นไม้ สวยงามครับอยากให้ทุกท่านมาดูมาชมด้วยตาตนเอง เดี๋ยวพายางข้ามสะพานครับ นี่แหละครับบรรยากาศเป็นสะพานโครงเหล็ก นะครับเป็นพื้นไม้ มีน้ำตกไหลครับด้านข้างมีน้ำตกไหล สวยงาม ข้ามสะพานมาดูฝั่งนี้ครับ มาดูฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
ดูเรื่องตัวเราแล้วมันได้แค่ 23กับ25ไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้มันได้23กับ25
ตอนนี้อยู่กลางภูเขาเลยเด้อครับ กลางภูเขาเลย บนภูเขาหน้าผาสูงครับ อยู่ระหว่างหุบเขาเลย สถานที่จอดรถนักท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวจะพาย่างลงไปถ้ำครับ ทางลงไปถ้ำ100 เมตร ครับ มื้อนี้บ่าวคูก็มาพร้อมบ่าวไทบ้านครับ คู่หูดูโอ ไกลปานใดก็บ่ย้านครับ ว่าแต่ได้ท่องเที่ยว
เป็นด้นได้มาเทื่อ <laughs> หลังจากโควิด
<laughs> หลังจากโควิดครับ พอตึงได้ออกเลาะ
ยังจ่อพะโล้ คันใดนี่เห็นแต่ผู้จ้องเลยนี่
<laughs>
เห็นบ่
พอลงมาถึงก็จะมี
นี่ บักอันนี้
องค์ปู่พญานาคคอยต้อนรับหนึ่งตนครับ เดี๋ยวไหว้ขอพรองค์ปู่กันครับ เป็นทางลงครับ ลงไปถ้ำ มีบันไดองค์ปู่นะครับ สู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้าง ด้านข้างของ ผนังถ้ำนะครับ จะมีการแกะสลัก รูปพระพุทธรูปนะครับ แกะสลักพระพุทธรูป นะครับ ตรงนี้มี องค์พญางูดำด้วย อีกส่วนหนึ่ง ด้านในครับ ตรงนี้จะเป็นองค์ปู่พญานาควรากายสีน้ำเงินนะครับ สวยงามครับ สวยงามเสียงน้ำตกดังซ่าสนั่นครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ เย็นดีมาก ภายในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ และก็ ในส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นลานน้ำตกครับลานน้ำตก เป็นน้ำตกครับ ด้านล่างก็น่าจะเป็นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ข้างบนใต้หน้าผาก็จะเป็น องค์พญางูยักษ์นะครับ ข้างบนมีการแกะสลักเป็นพระพุทธรูป นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางวัดได้เตรียมไว้ให้ สาธุชนได้สักการะกราบไหว้ครับ บ่าวครูพาย่างข้ามสะพานแขวนครับ สะพานแขวน บรรยากาศกะหยุ่มยั่วๆ ครับ องค์ปู่มุจรินนาคราชนะครับ ตรงนี้เป็นองค์พ่อปู่ใหญ่ครับ เป็นองค์งูใหญ่ครับ อยู่ใต้ถ้ำ ปู่ใหญ่อนันตนาคราช พ่อปู่องค์ดำครับ
ครับพี่น้อง ก่อนจากกันนะครับ บ่าวภูก็ขอให้ทุกท่านได้กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวภูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ อีกต่อไปนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ